นิสสันอเมร่าปี สองพันสิบแปด ใครหารถเก๋งผ่อนเดือนละ สี่พัน คันนี้ตอบโจทย์มาก แล้วย้ำอย่างนี้ บางคนบอกว่าพี่ ผ่อนแค่ สี่พัน เนี่ยทำไมมันถูกจัง รถมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ผมระบุในสัญญาให้ได้เลยว่า ซื้อไปตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกอเลขไมล์ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ หลังการขายเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างของเราประกันต่อให้อีกหนึ่งปี ดูพี่ดูแล้วที่สำคัญคันนี้เงินเดือน เก้าพัน ซื้อได้แล้ว
ปีเดียวเหรอรับประกันปีเดียวเหรอ
ถูกต้องคันนี้รับประกันคันนี้ คันนี้ปีเดียว
อืมแล้วสูงสุดอะ
สูงสุดสองปี
โอ้
คันนี้เงิน
มันจะมีใคร
คันนี้เงินเดือน เก้าพัน มาขับกลับบ้านไปเลย พี่ดูพี่ผ่อน สี่พัน น่ะ ผ่อนบางทีถูกกว่ามอไซค์อีก พี่ได้รถไว้ให้ครอบครัวลูกพี่นั่งนะ โอเคแหละ ผมพูดตามตรง รถเครื่องพันสองเป็นอีโคคาร์พี่จะเอาไปซิ่งมักหนักๆวิ่งหนักๆมันไม่ได้ตอบโจทย์อยู่แล้ว แต่ว่ารถพวกนี้
มันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องซิ่งหนักแต่ฟิล์มดำมากมองไม่เห็นพี่
ถูกต้อง คันนี้มันเหมาะสำหรับ
ในรถ
ในเมือง สำหรับใช้ในเมืองมันประหยัดมากเขาวิ่งกันเกือบยี่สิบกิโลลิตรนะมีใครสนใจไหมคันนี้ผ่อนแค่สี่พัน นิสสันอเมร่าเทอร์โบนะครับนี่ก็ถ่ายหน้าเซลล์จังเลย
ผ่อนได้สูงสุด ผ่อนได้สูงสุดแปดสิบสี่งวดกับพี่เจ็ดปี
ถูกต้องดูภายในอย่างสวย ภายในเป็นเบาะผ้านะครับเกียร์ออโต้นะ แล้วที่ที่สำคัญเลยบางคนบอกพี่ราคาถูกรถแก๊สเปล่าไม่ใช่นะครับคันนี้รถน้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะ ดูอย่างสวยเลยแต่ที่สำคัญอเมร่าเขาชูความกว้างขวาง ดูเบาะแถวสอง
ตอบไปแล้วตอบ
กว้างมาก เนี่ยผมสูงร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบสาม ดูนั่งเข่าเหลือเลยอะ
ถึงผมจะสูงไม่เท่าไหร่
นั่งสบายมาก ใครหารถเก๋งผ่อนสี่พันคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ไปดูพื้นที่เก็บสัมภาระกันบ้าง นี่ของเดิมอยู่ครบหมด ดูเป็นไงกว้างมาก สวยคันนี้ใครได้ไปไม่มีผิดหวัง นิสสันอเมร่าปีสองพันสิบแปดผ่อนเดือนละแค่สี่พัน ย้ำผ่อนเดือนละแค่สี่พันนะ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลย